ก็กราบสวัสดีแม่ออบองโอนเด็กโนสตรโนเซดบาทพบกับผมเช่นเคยนะขมาชมโอฮงกับช่องกระแมสล็อตนะ วันนี้เราอยู่กับทุนหนักๆเลย สามพันเจ็ดร้อยสิบ บาท bet ละ หนึ่งร้อยอ่าหลังจากคลิปที่แล้วเราบวกมาเป็นหมื่นแล้วไงอ่าคลิปก่อนน่ะมาเรามาลุยกันเลยทุกคนอย่ารอช้า อืมมามาดิเคมาครับสวยๆหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะ มาอีกมาอีกเข้ามาอีกเข้ามาอีกเออเต็มจอไปดิเจ็ดสิบบาทผมอยากลองแบบทุนเยอะๆมั่งไงทุกคนเออหลังจากที่แบบเราทุนน้อย ร้อยหลักสิบหลักร้อยหลักพันพันก็แค่พันสองอันนี้แล้วก็สามพันสามพันไปเลยสามพันกว่าไปเลยเออให้มันแล้วๆไปถ้าเกลือก็เกลือถ้าแตกก็แตกนะทุกคนนะ ตอนนี้ผมยังไม่คาดหวังว่าผมจะเอาเท่าไหร่แต่ว่า เอาที่ว่าผมพอใจแล้วกันอ่าทุนเยอะขนาดนี้ก็ต้องเอาที่ว่าเราโอ้ใจ scatter เข้าไอ้สัตว์ โอ้ โอ้โหมัวแต่พูดพร่ำพูดพร่ำทำเพลง scatter แตกวะเฮ้ย มาเรามาดูว่าโอ้โหดูผม มันก็ดีอยู่นะผมดูอะหมุนไปโอ้โหขาดทุนไปยับเลยเนี่ย มา เอาหน่อยลูกพี่จัดหน่อยครับ จัดหน่อยครับ จัดหน่อยเอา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 หน่อย เออหัวเขียวมาครับแปดร้อยบาทนะ แหม สวยๆ ยังไม่ถึงยังไม่ได้ทุนคืนเลยถ้ามันแตกแบบแตกแค่นี้นะ เออคิวมาครับหนึ่งร้อยยี่สิบบาท เคมาดิเออตามคำขอไปเจ็ดร้อยยี่สิบบาทนะดอกนี้สวยๆไป แปดร้อยสี่สิบบาทเนาะๆเนื้อเนื้อเน้นๆเต็มจอไปเลย หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทมาได้กำไรแล้ว สามพันหกร้อย เจ็ดเค เจ็ดพันแปดร้อย แล้วว่ะ หัวเขียวมาอีก หกพันหกร้อยแปดสิบบาทวายมาปังเข้าอีกโห หนึ่งหมื่นสี่ร้อย โอ้โห <coughs> เปิดหัวได้โคตรสวย หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อยแปดสิบบาทผมบอกแล้ว พอไหมเอาแค่นี้เลยไหม ยังยังยังเอาให้มันสมกับช่องกระแมสล็อตหน่อย ไม่พอแค่นี้หรอก บอกเลย ไปเพิ่ม bet แม่งเลยไหนๆก็หลักหมื่นไปละ มาครับสองร้อยเก้าสิบสี่บาท ไม่ปังเขาอีกผมแปดสิบสี่บาทวายมาอีกโอ้ มามามาเอาหน่อยพี่จัดหน่อยจัดหน่อยอือนี่ไงครับผมหนึ่งร้อยแปดสิบสองบาท มาไหนๆก็ไหนๆละจัดให้มันแบบเบิ่มๆคลือคลือเลย แค่นี้แม่งมันไม่พอสำหรับผมหรอกผมบอกเลยนะ ไม่ใช่ไม่ใช่เพราะโลภนะเพราะทุนมันเยอะทุกคนอ่าปกติอ่ะเอาแค่นี้ก็พอละชิวๆสบายๆแต่ว่าผม มัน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 อยากได้ต่อวะมัน ไม่มันยังไงไม่รู้ว่ะเออมันมันเปิดหัวดีขนาดนี้แล้วทุกคนไม่ให้พอแค่นี้มันก็ไม่ใช่ปะถ้าหมดก็ ก็สมน้ำหน้าตัวเองอ่ะแต่ว่า ทุนมันเยอะไงอ่า มาครับอืมหัวม่วงมาอีกร้อยสิบสองบาท ไปมามาดิครับมาดิครับเอาหน่อยอืมเคมาครับยี่สิบแปดบาทนะ ยังไงต่อยังไงต่อยังไงเอ้ย ฮึบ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 อือหือหกสิบสามบาทต่อด้วยไม่มีไว้โอ้ย มามามาดิมาดิมาดิเอา โอ้เน็ตก็พอเน็ตอีเวน เป็นไรวะ โอ้ เน็ตก็พอเน็ตเนาะผมยังเซ็งเน็ตเลย โอ้เข้า scatter โอ้สมมติถ้าเน็ตหน่วงขนาดนี้แล้วแม่งมาขนาดนี้นะผมให้อภัยได้ผมให้อภัยเลย <laughs> แม่งเน็ตหน่วงแต่ว่าปังก็โอเคก็ไม่ได้ว่าอะไรก็ ให้อภัยเฮ้ยแตกในไหมนี่แตกในไหมมีลุ้นแตกในอันนี้เพราะ scatter โผล่มาอยู่นะ ทุกคนอีกแค่ตัวเดียวเท่านั้นเอ้ย ไอสัตว์มาหน่อยมาหน่อยเอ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 าหน่อย เอาหน่อยโอ้ มาเอาลุ้นลุ้นหน่อยลูกพี่จัดให้ผมหน่อยเถอะ ไม่เป็นไรยังได้ลุ้นอยู่ฟรึบฟรึบมาเลยฟรึบมาเลยนะฟรึบโอเค สิ้น บอกเขาเลยว่าสิ้น หนึ่งร้อยสิบสองบาท มา ให้ต่อครับ เอาหน่อยลูกพี่จัดให้ผมหน่อยเถอะ เออหัวเขียวมาห้าร้อยสี่บาท มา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  มาเคไม่เข้าว่ะ มารางวัลรวมแปดร้อยยี่สิบหกบาทไม่เป็นไรรอบเมื่อกี้เราได้เยอะแล้วนะมาต่อกันเลยอย่ารอช้า ปัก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 ถึง ถึงแทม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 ห้าสิบหกบาทมีความสุขว่าเวลาได้เงินนะทุกคนแต่ตอนนี้แม่งหมดไปสี่พันละ <laughs> จากที่เราได้เกือบหมื่นเกือบสองหมื่นนะเออ โอ้โหผมโอ้เต็มจอไปดีสามร้อยแปดบาทเย้ไม่มีตัวคูณ อืมดูดิ โอ้นิ่งเลยปะ เริ่มนิ่งแล้วนะเริ่มเซ็งละ อือหือ นิ่งเลย นิ่งนิ่ง ห้าร้อยยี่สิบห้าบาทโอเค แต่ว่าดูดิหมดไปตั้งเจ็ดพันแล้วอะ แต่ไม่เป็นไรนะนี่ไง ให้เห็นเห็นกันเลยดีกว่า scatter ห้า มา ไอ้หนุ่มจัดเลย อย่างนี้ดีครับหนึ่งร้อยหกสิบแปดบาท เคมาต่อไปอีกครับผมสี่ร้อยสี่สิบแปดบาทนะ อือหือห้าร้อยสี่บาท สวยๆ อีกแปดครั้งมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆไปที่หูหนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยบาทดอกนี้เชื่อมอีกพันสามร้อยสี่สิบสี่บาท โอ้โห หนึ่งหมื่นสี่ว่ะเข้าสองหมื่นแปดแล้วทุกคนมาต่อต่อต่ออีกตั้งเจ็ดหมุนเนี่ย มันต้องมันต้องถึงสามหมื่นไหมถึงสามหมื่นไหม ถึงสามหมื่นไหมเนี่ย เออมาอีกโอ้โหสามพันห้าโอ้ถึงแล้วสามหมื่นสองแล้วทุกคนอ่าสามหมื่นสองอีกตั้งสี่หมุนคูณสิบแปดนะขอแบบเต็มจอไปเลย อ่าหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบบาทมาอีก ห้าพันห้าร้อยแปดสิบหกบาทนะอ่า มา มามาอีก <coughs> เจ็บคอว่ะเฮ้ย อ่าสี่ร้อยหกสิบสองบาท ไปครั้งสุดท้าย โอเคไม่เป็นไร สวยๆ สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ บาทนะโอ้โหพอแค่นี้ทุกคนเออทุนเยอะมันก็ต้องได้เยอะดิอ่ะเราบวกมา สามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยหกสิบเก้า บาทจากทุน สามพันเจ็ดร้อยสิบ บาทนะสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับการเจ็บคอของผมด้วยนะทุกคนนะเออเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนอย่าลืมนะ ใช้ชีวิตอย่าประมาทบ๊ายบายจุ๊บๆ